สวัสดีค่ะ แฟนๆ Thairath ออนไลน์นะคะ วีนา ปวีนาซิงห์ค่ะ Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ปวีนาซิงห์ไทยแล
ยินดีต้อนรับสู่เมืองแห่งวัฒนธรรมค่ะ
นด์
And use that as a force of positivity and lead them to the way of success.
ปวีนาซิงห์ สระบุรี
เพราะชีวิตของเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของใครค่ะ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราเชื่อ ก็เป็นเส้นทางที่ยอมรับตรงๆว่ามีทั้งแบบความท้าทายแล้วก็ความสนุกไปด้วยกัน เพราะว่าหลังจากที่วีนาได้รับมงกุฎมาเนี่ยก็แน่นอนว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานที่มากยิ่งขึ้น แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยต้องมีการเตรียมตัวไปพร้อมกับการทำงานไปด้วย ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ train เดินนะคะ การ train เรื่องของการ speech นอกจากนั้นก็เป็นการแบบหาความรู้รอบตัวค่ะ เรื่องของประเทศไทย เรื่องของภาษา Spanish ที่เราอยากจะรู้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นค่ะก็วีนามองว่าจริงๆแล้วมันเป็นไฟที่อยู่ในตัวเรามาอยู่แล้วตลอดระยะเวลา แปด ปี มันเป็นความฝันที่เราทำได้ครั้งสุดท้ายแล้วอะมันเหลือแค่ครั้งเดียวเท่านั้น มันไม่เหมือนกับ เอ็ม ยู ที ที่ถ้าเราไม่ได้เนี่ยเรากลับมาประกวดได้ใหม่ แต่ เอ็ม ยู เนี่ยเท่าไหร่เท่านั้น แล้วก็จบตรงนั้นเลย แล้วมันเป็นการที่เราจะต้องนำเสนอประเทศไทยด้วย วีนาก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงความกดดันตรงนี้ที่เราให้ตัวเองเนี่ยกลายมาเป็นแรงผลักดันมากกว่า ให้เรารู้สึกว่าเออเราจะต้องไปต่อนะ แล้วก็มีแรงพลังใจ จริงๆพลังใจที่สำคัญที่สุดของวีนาเนี่ยนอกจากการดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างนี้ถ้ามีเวลาว่างนะคะ คือจากได้จากแฟนคลับล้วนๆเลย สิ่งนี้ก็ยิ่งเป็นแรงผลักดันให้วีนาอยากจะทำทุกๆอย่างในการประกวดนี้ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ วีนาว่าจุดแข็งของวีนาเนี่ยคือการที่เรามีประสบการณ์มาตลอดระยะเวลา แปด ปี แล้วเราเก็บเกี่ยวทุกด้านเนี่ยเพื่อที่จะมาทำให้ strategy หรือว่ากลยุทธ์ในการประกวดของเราเนี่ยมันมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น อันเนี้ยวีนามองว่ามันเป็นจุดแข็งที่มันต้องมาจากระยะเวลาจริงๆ วีนารู้สึกว่าโชคดีที่เราเองเรียนรู้จากทั้งข้อผิดพลาด สิ่งที่เรา ล้มเหลว แล้วก็มาปรับให้กลายเป็นจุดแข็งของเราตอนนี้อะค่ะ ข้อที่วีนารู้สึกว่าสามารถพัฒนาได้อีกสำหรับการประกวด เอ็ม ยู ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าในเรื่องของ performance เนี่ยจะต้องคือเฉียบคมมากๆ เพราะว่าเราต้องสู้กับอีก หนึ่งร้อยสิบสอง ประเทศ แล้วก็นอกจากนั้นคือการพูดหรือว่าการตอบคำถาม ซึ่งประเทศไทยที่ผ่านมาหลาย ๆ ครั้งทุกคนก็จะคาดหวังตรงนี้มาก ๆ แล้วก็มองว่าตรงจุดนี้แหละเป็นจุดที่สำคัญ ถ้าเราอยากจะคว้ามงกุฎได้เราก็ต้องมีพลังหรือ skill ในการพูดที่สามารถจับใจคนได้ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่วีนาจะต้องฝึกเพิ่มมากค่ะ ถ้ากังวลเนี้ยน่าจะน้อยลงเยอะในเรื่องของการเดิน เพราะวีนามองว่าเราจะต้องมาแข่งประเทศละตินที่รู้อยู่แล้วว่าหลาย ๆ ประเทศเนี่ยโอ้โห train นางงามกันมาตั้งแต่ เจ็ดแปด ขวบ วีนาถึงแม้จะอยู่ในวงการนี้มา แปด ปี แต่เราเริ่มตั้งแต่ตอนอายุ ยี่สิบ สอง มันจะไปเปรียบเทียบกับคนที่ train มาตั้งแต่ แปด ขวบ สิบสอง ขวบเนี่ยวีนาคิดว่าเขาก็ต้องมีเครื่องมือหรือ skill ต่างๆ ที่แบบว่า โอ้โห เจนเวทีมากๆเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่วีนาอยากจะทำให้ได้บ่อยที่สุด แล้วก็โชคดีที่ว่าเราก็ยังพอที่จะจัดสรรตารางของเราเนี่ยอัดตรงนี้เข้ามาได้เพิ่มค่ะ วีนามองว่าในฐานะตัวแทนประเทศไทยตอนนี้สิ่งที่วีนาสามารถ represent ได้เลยก็คือความเป็นไทยในด้านของวัฒนธรรมประเพณี ก็คือว่าเราเคารพผู้ใหญ่ แล้วก็เราเมื่อมีคนสำคัญที่อยู่ในประเทศของเราจากไปเนี่ยเราก็พร้อมที่จะแสดงความโศกเศร้า ซึ่งเป็นประเพณีและวัฒนธรรมของเราที่สืบต่อกันมานาน อีกหลาย ๆ อย่างเลยก็คือทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยได้อยากที่จะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจประเทศไทยมากยิ่งขึ้น วีนาเห็นหลาย ๆ คนเนี่ยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริง ๆ แล้วประเทศไทยเนี่ยมีระบบอะไรยังไงบ้างเนี่ยตรงนี้ก็เลยยิ่งทำให้ประเทศไทยเป็นที่น่าจับตามองของชาวต่างชาติมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ วีนาชอบถอยออกมาก้าวหนึ่งค่ะ แล้วก็ลองมองภาพรวม วีนามองว่าไม่มีใครบนโลกนี้ที่อยู่ในพื้นที่ที่มีแสง หรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียง จะไม่โดนวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งหาคนนั้นไม่เจอเลยจริง ๆ ที่เป็นคนที่มีแสงแล้วไม่โดนว่าไม่โดนด่าไม่โดนไม่เจออะไรพวกนี้ ปัญหามันอาจจะไม่ได้มาจากตัวเรา หรือว่าปัญหามันไม่ได้มาจากองค์กร หรือว่าอะไรอย่างอื่นที่มันออกมาจากตัวเรา แต่ว่ามันมาจาก perception ของคนอื่น เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนได้ วีนาทำความเข้าใจแบบนี้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะไม่ว่าวีนาอยากจะทำแคมเปญลดการบูลลี่มากแค่ไหน เราอยากจะให้ความรู้ว่าเออเรื่องของเชื้อชาติเนี่ยมันมาได้ยังไง รูปร่างสีผิวหน้าตามันแตกต่างกันเพราะว่าอะไร สุดท้ายแล้วคนที่รับสารเขาจะเลือกจะรับหรือไม่รับ เขาจะเลือกที่เปิดใจหรือไม่เปิดใจ อันเนี้ยเรื่องของเขาแหละ แล้วเราก็ไม่สามารถไปบังคับอะไรเขาได้ วีนารู้สึกดีใจว่าเราทำได้เต็มที่แล้ว ในการที่เราจะพยายามบอกเขาว่าเออถ้าเราเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราสามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปด่าหรือว่าว่าใคร แต่ก็มีหลายคนเลือกที่จะไม่อยากจะรับฟัง หรือว่าเขาไม่เข้าใจ เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เปิดกว้างกับสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่วีนาทำได้เลยก็คือทำความเข้าใจกับสิ่งนี้แล้วก็ปล่อยไป เพราะว่าเราคงจะไม่ได้มีเวลาที่จะไปเปลี่ยนความคิดของทุกคน แล้วเราจะไม่สามารถที่จะอธิบายตัวเองไปตลอดชีวิต ว่าสิ่งที่เราเป็นเนี่ยคืออะไร คือบอกตรงว่าเป็นคนที่ร้องไห้ไม่ค่อยเก่ง เป็นคนที่ move on เก่งมากกว่า ถึงแม้ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรยากๆมาในชีวิตอะสุดท้ายอะสิ่งที่เราเคยเจอมาในอดีตอะมันไม่ได้มีเวลามากพอให้เรานอนอยู่เฉยๆแล้วก็ร้องไห้ ชีวิตเราต้องเดินต่อ เราต้องลุกขึ้นมาทำงาน มาหาเงิน มาเลี้ยงดูครอบครัว เราต้องมาทำตามความฝัน ถ้าสองปี สองพันยี่สิบสาม วีนายังเสียใจแล้วก็ยังจมปลักอยู่กับการร้องไห้แบบทำไมฉันไม่ได้ จะไม่มีวีนาวันนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่กลับมาพัฒนาตัวเองในหลาย ๆ ด้าน แล้วก็มาคว้ามงกุฎในวันนี้ วีนาว่าน่าจะเป็น ความจริงของวีนา เพราะว่าสิ่งที่วีนานำเสนอมาตลอดเนี่ยหรือสิ่งที่ทุกคนเห็นน่ะมันก็คือสิ่งที่ออกมาจากใจของวีนาจริงๆ การที่เรามาครั้งแรกแล้วมีคนมาสัมภาษณ์ถามวีนาว่าถ้าไม่ได้จะกลับมาอีกไหม แล้ววีนาตอบว่าจะกลับมาจนกว่าจะมง ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้มานั่งไม่ได้เป็นเป็นเด็กใสๆเลยอ่ะไม่เคยได้เข้าวงการหรือว่าไม่เคยได้เรียนในเรื่องของการตอบคำถามหรืออะไรมาเลยเราก็ตอบมาจากใจจริงๆว่าเราจะมาจนกว่าเราจะมงเพราะเนี่ยมันคือสิ่งที่เรารัก มันคือเหตุผลว่าทำไมวีนาประกวดแค่ Miss Universe ไม่ได้ไปประกวดเวทีอื่น เพราะว่าเรารู้ว่าใจเราเนี่ยจริงๆแล้วรักคอนเซปต์รักสิ่งที่เราได้รับมาจากเวที Miss Universe เราไม่ได้อยากจะมาประกวดเพราะว่าเราอยากจะได้เงินรางวัล แน่นอนว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากได้ แต่ว่าเราไม่ได้อยากจะมาประกวดเพราะอยากได้มงกุฎอะไรก็ได้ หรือว่าไม่ได้อยากมาประกวดเพราะว่าเราอยากจะเป็น คนมีชื่อเสียง ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องได้มาอยู่แล้วถ้าเราประกวด สิ่งที่วีนายึดถือมั่นกับตัวเองเลยคือว่าเราจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้วเราจะต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการ แล้วสิ่งสิ่งนั้นแหละวีนาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวนาวีเองอ่ะเขาเชื่อมั่น ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ที่มันจะต้องทดสอบเรามากแค่ไหนเนี่ยเราจะคงยึดมั่นในคุณค่าที่เรายึดถืออยู่ เพราะว่ามันคือสิ่งที่เรารัก แล้วก็มันคือสิ่งที่ มันคือความจริงใจต่อตัวเองของเรา วีนาก็อยากได้นะคะมงสามอยากได้มาหลายปีแล้วด้วย แต่วีนามองว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือการแข่งขัน การแข่งขันก็จะมีแพ้มีชนะ แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้เลยก็คือการเตรียมตัวและการวางแผน ถึงแม้ว่าเราจะเตรียมตัววางแผนมาดีมากๆแล้ว สุดท้ายสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือแรงเชียร์กำลังใจ เพราะว่าปีนี้เราจัดในบ้านของเราด้วย ยิ่งถ้าเรามีกองเชียร์ที่ฮึกเหิม ยิ่งหนาแน่นคนยิ่งเยอะเนี่ย วีนามองว่ามันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะ convince หรือว่าโน้มน้าวกรรมการได้มากยิ่งขึ้นว่าเออบางทีอาจจะถึงเวลาของประเทศไทยแล้ว ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันก็ต้องมาจากการที่วีนาสามารถ perform หรือว่าทำออกมาได้ดีที่สุดบนเวทีด้วย แต่ว่าก็ยังต้องการกำลังใจแล้วก็แรงเชียร์จากคนไทยด้วยค่ะ ถามว่ามั่นใจไหม คือวีนามองว่าความมั่นใจเนี้ยมาจากการเตรียมตัว วีนาเตรียมตัวเต็มที่แล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพูดการเดิน แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็มีเรื่องของโชคชะตา หรือเรื่องดวง หรือว่าฟ้าลิขิตถึงแม้ว่าส่วนตัววีนาจะไม่ได้เชื่อสิ่งนี้ เพราะว่าวีนาเชื่อในเรื่องว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น วีนาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ตั้งใจฝึกฝน แล้วเมื่อถึงเวลาแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวีนาทำเต็มที่แล้ว ก็ขอให้ได้ในสิ่งที่หวัง แต่ถ้าไม่ได้ วีนาก็คงจะไม่เสียใจ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีระยะเวลาของมัน อย่างการที่วีนาได้มาเป็น Miss Universe Thailand ในปีนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของเวลาที่ถูกต้อง ก็ต้องมารอลุ้นกันว่ามงสามจะมาในปีนี้หรือไม่ค่ะ อย่างแรกเลยวีนาอยากจะขอแรงเชียร์นะคะกำลังใจจากคนไทยทุกคนเลยนะคะในการประกวด Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ หรือว่านางงามจักรวาลครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ นะคะที่ประเทศไทยของเราจะเป็นเจ้าภาพจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะวีนาเองในฐานะตัวแทนของประเทศไทยเป็นนางงามจักรวาลประเทศไทยเนี่ยจะสวมสายสะพายไทยแลนด์ไปต่อสู้เพื่อที่จะคว้ามงกุฎมาให้เราให้ได้เป็นมงกุฎที่สามที่ประเทศไทยเนี่ยรอคอยมาหลายมันนานมากๆ สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะวีนาจะทำให้ดีที่สุดแต่ว่าทั้งหมดแล้ววีนาก็ต้องการแรงเชียร์แรงกำลังใจจากทุกคนหวังว่าทุกคนจะมาดูมาส่งแรงเชียร์ส่งแสงกรี๊ดหรือว่าร่วมโหวตให้วีนาชนะการประกวดครั้งนี้ด้วยนะคะแล้วก็วีนาขอขอบคุณเลยทุกคนที่คอย support วีนามาตั้งแต่ปีแรกจนถึงปัจจุบัน แปด ปีที่ผ่านมามันไม่ง่ายเลยแต่ครั้งนี้เนี่ยมันคือครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ทำภารกิจเพื่อชาตินี้ไปด้วยกันแล้ววีนาก็สัญญาเลยว่าวีนาจะทุ่มเททำให้เต็มที่แล้วก็จะคว้าฝันของเราอ่ะให้มันเป็นจริงไปด้วยกันในปีนี้ค่ะขอบคุณค่ะปวีนาซิงห์ ไทยแลนด์